วันนี้นะครับ อากาศยามเย็นที่สถานีรถไฟนครชุม กับขบวนธรรมดาที่ 262 นะครับ หัวหินกรุงเทพนะครับกำลังจะ เข้าจอดที่สถานีรถไฟ นครชุมนะครับ นี่นะฮะ ขบวนมาไกลๆแล้วนะครับ ที่นี่ลมดีมากเลยนะฮะแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยยามเย็นนะฮะไม่ร้อน ทุ่งนาเขียวขจีเลยนะครับ จริงๆแล้วการนั่งรถไฟนะครับก็เป็นอรรถรสอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับนักเดินทางนะครับใครที่ชอบเดินทางโดยรถยนต์ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับใครที่ชอบเดินทางโดยรถไฟก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับค้นหาชีวิตตัวตนให้เจอนะครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับแล้วก็ไปให้สุดทางกันไปเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ดูลมนี่ฮะดูจากธงนะฮะปลิวไสวเลยนะฮะพัด นะครับอยู่ที่ สถานีรถไฟนครชุมนะฮะ เมื่อกี้นี้ขบวนนี้น่าจะหลีกกับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่37ที่สถานีรถไฟเจ็ดเสมียนน่าจะประมาณนั้น นะครับแล้วก็ นี่ออกตัวมาจากสถานีรถไฟโพธารามนะฮะแล้วก็ มาคลองตะคดแล้วถึงจะมานครชุมนะครับ จริงๆการโดยสารรถไฟนะครับก็เป็น อีกทางเลือกหนึ่งนะเพราะว่า ผมเคยโดยสารรถไฟ ไปเที่ยวทะเล นะครับเคยโดยสารรถไฟ ไปหาของกินที่ตลาดนครชัยศรี นะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับแล้วก็ค่ารถไฟ ถ้าเป็น ธรรมดานะฮะก็จะถูกมากๆนะครับ ชั้นธรรมดาก็ไม่กี่บาทนะฮะ ถูกมากๆอย่างกับนั่งรถไฟจากบ้านโป่งไปชะอำก็อยู่ประมาณ20กว่าบาทนะครับนั่งจากบ้านโป่งไปนครชัยศรีก็อยู่ประมาณ9บาทไม่เกิน11บาทนะฮะ ก็สามารถที่จะไปเที่ยวโดยรถไฟได้แล้วนี่นะครับ ขบวน ธรรมดานะฮะ ขบวนธรรมดาที่262นะครับ หัวหินกรุงเทพนะฮะ เข้าจอดที่สถานีรถไฟ นครชุม นะครับสถานีต่อไปก็คือสถานีรถไฟ บ้านโป่งนะครับ ขบวนที่262จะไปจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี รถไฟบ้านโป่งนะครับ ขบวน262นะฮะเป็นรถนั่งธรรมดาทั้งขบวนเลยนะไม่มีตู้ปรับอากาศนะครับ